สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ อันนี้เป็นเหรียญอธิการเปิ่นหรือหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระจังหวัดนครปฐม แต่ออกที่วัด โคกขะเมาหรือโคกเขมานะฮะ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะเป็นเนื้อทองแดงรมดำอันนี้เป็น บล็อกธรรมดาไม่ใช่บล็อกคดนะนี่ให้ดู ลักษณะของเหรียญ ดู ดูจดจำใบหน้านะ แล้วก็ ฟอนต์ตัวนี้นะฮะ เส้นสายลายมือ ตำหนิส่วนมากก็ ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะฮะ ก็จะมีด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นฟอนต์ตัวนี้นะฮะ ฟอนต์ตัวนี้ต้องคมชัดแล้วก็มี คล้ายๆเป็น รูปวงแหวนนะ นี่นี่ให้ดู เส้นตรงนี้นะฮะเส้นตัดรอบๆนี่วน แล้วมีขอบตรงนี้ด้านนี้นะครับ ให้ดู รอยเจาะหูมีปิ้นหน่อยแล้วก็มีปิ้นตรงนี้นะฮะ ที่สำคัญก็คือเขาดูนะ เขาดูตรงนี้ ดูตรงบากตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูนะ อ่าขออภัย นี่เห็นไหม เห็นบากตรง ตรงตัวนี้ไหมฮะตรงนี้นั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยบากตัวนี้ อ่าส่องกล้อง เป็นครั้งแรกที่ผมใช้กล้องส่อง <laughs> ในการทำคลิป ก็ให้เห็น น่าจะเห็นนะฮะอ่าเห็นบาก ก็ดูตัวนี้นะฮะเขาดู นอกจากจดจำใบหน้าต้องมีใบหน้าแบบนี้นะฮะ แล้วก็เส้นสายของ อ่า เส้นสายต่างๆ ทั้งกระหนกอะไรนี้ก็ต้องคมชัดลึกลงไปนะฮะ อันนี้ให้ดูนะฮะ จดจำให้ดีฮะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ เหรียญอธิการเปิ่นวัดบางพระนะฮะ ก็เป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ อันนี้ให้ดูขอบตัดนะ ขอบตัด ตัด อ่า ฉีกครึ่งนะฮะ แล้วก็คล้ายๆตัดเป็นแบบโบราณนะฮะ เรียกฟันเฟืองนะฮะ เหมือนเหรียญสตางค์นะฮะ ให้จดจำให้ดีนะฮะ ก็มาแนะนำ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสะสมนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือจุดสำคัญ น่าจะเห็นนะ บากตรงนั้นนะ บากตรงนี้นะ ส่องด้วยกล้องก็จะเห็นบากนะ หูเหรียญก็ มีขอบปิ้นนิดนึง แล้วก็มีตำหนิ ตรงนี้นะ จดจำแค่นี้พอแล้วก็ดู <coughs> ดูฟอนต์ตัวหนังสือแล้วก็เส้นตรงนี้ มันมีอยู่สองบล็อกนะ เขาบอกบล็อกขี้กากกับบล็อกผดนะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะฮะ ออกวัดโคกเขมาหรือว่าวัดโคกเขมานะฮะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะฮะ ตั้งแต่ท่านมาประจำพรรษาอยู่ที่ วัดโคกเขมานะฮะ หรือวัดโคกเขมา สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า สร้างจำนวนไม่มากนะ อันนี้ก็เป็นสภาพเหรียญที่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะฮะ ส่วนการเล่นหานะฮะ ก็มีราคาอยู่นะฮะ อย่างน้อยก็ต้องเป็นหมื่นอัพขึ้นนะฮะ เศรษฐกิจแบบนี้ก็ ราคายังไม่ไปไกล แต่ว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่ง แต่ถ้าในหมู่ ของลูกศิษย์วัดบางพระก็ จะ เล่นหากันแล้วก็ค้นหากัน เอาไว้ใช้บูชานะฮะ เพราะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะฮะ ปีศูนย์เก้า ก็มานำเสนอให้ ทุกท่านดูนะฮะ แล้วก็ทำคลิปบูชาครู เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดโคกเขมารุ่นแรกนะฮะ ก็หายากอยู่หน่อยนะฮะ ดูฟอนต์ความชัดของตัวหนังสือให้ดีนะฮะ แล้วก็มีเส้นสาย ตัวตัดด้านนี้นะฮะ พลิกด้านนี้ก็จะเจอตัวตัดอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วตัวตัดก็จะเป็นตัวตัดโบราณนะ ปีศูนย์เก้า ตัดฉีกครึ่ง แล้วก็มี ฟันเฟืองเหมือนเลื่อยนะฮะ ก็ ศึกษาสะสมกันแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ